เอาละครับ มาเริ่มเจาะลึกข้อมูลชุดนี้กันนะครับ เรื่องของบริษัท Asian Sea Corporation หรือหุ้น ASIN คือดูจากข้อมูลที่เรามีเนี่ย สิ่งที่เอ่อโดดเด่นมากๆเลย ไม่ใช่แค่ภาพรวมธุรกิจ สี่ ด้านนะ แต่มันคือการเอ่อเรียกว่าเดิมพันครั้งใหญ่เลยก็ได้ กับการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญของเขา ที่เป็นเน้นธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงเต็มตัวเลย อันนี้แหละครับ หัวใจหลักที่เราจะมา unpack กันวันนี้ แล้วก็ดูเรื่องสถานการณ์เงิน แล้วก็มองไปข้างหน้าด้วยกันครับ
ค่ะ ประเด็นเรื่อง transformation นี่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ มันคือการปรับตัวครั้งใหญ่เลยนะ จากเดิมที่เขาพึ่งพิงธุรกิจที่เป็นเอ่อสินค้าโภคภัณฑ์อย่างอาหารทะเลแช่แข็ง ที่ราคาค่อนข้างผันผวนกำไรก็ไม่แน่นอนเท่าไหร่ มาสู่ธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงซึ่งเอ่อมีโอกาสสร้างแบรนด์แล้วก็ทำกำไรได้สูงกว่าเยอะเลย การเปลี่ยนแปลงนี้ล่ะค่ะ คือแกนหลักของเรื่อง ASIN ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเลย
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาดูภาพรวมธุรกิจกันก่อน เอ่อ มี สี่ กลุ่มหลักใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ กลุ่มแรกก็คือธุรกิจดั้งเดิมเลย อาหารทะเลแช่เยือกแข็ง หลักๆ ก็เป็นกุ้งแปรรูปส่งออกค่ะ กลุ่มนี้ก็ยังทำรายได้อยู่นะคะ แต่ก็อืม ความท้าทายเยอะ ทั้งเรื่องราคาวัตถุดิบ โรคกุ้ง การแข่งขันก็สูง
ครับผม
กลุ่มที่ สอง คืออาหารสัตว์เลี้ยงหรือ Pet Food อันนี้คือดาวรุ่งเลย เป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อนหลักตอนนี้ทำทั้งรับจ้างผลิตหรือที่เรียกว่า โอ อี เอ็ม อะค่ะ ให้แบรนด์ดัง ๆ ทั่วโลกเลย พูดง่าย ๆ ก็คือผลิตให้แบรนด์อื่นเอาไปติดยี่ห้อขาย
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็มีแบรนด์ของตัวเองด้วยชื่อมองชู Monchou นะคะ สัดส่วนรายได้จากตรงนี้นี่พุ่งขึ้นมาเกินครึ่งแล้วนะคะตอนนี้
โอ้เกินครึ่งเลยเหรอครับ
ค่ะ กลุ่มที่ สาม เป็นปลาทูน่า ส่วนใหญ่ก็เป็น โอ อี เอ็ม เหมือนกัน บรรจุกระป๋องบ้าง ถุงเพาส์บ้าง แล้วก็สุดท้ายคืออาหารสัตว์น้ำ อันนี้เน้นอาหารกุ้งค่ะ
โห พอเห็นภาพรวมแบบนี้ยิ่งชัดเลยนะครับว่า Pet Food มันสำคัญขนาดไหน การเทน้ำหนักมาทางนี้มันเปลี่ยนโฉมบริษัทไปเลยจริง ๆ แล้วเอ่อใครเป็นคนขับเคลื่อนวิสัยทัศน์นี้ครับ
ก็คือคุณสมศักดิ์อมรัตนชัยกุลค่ะ ท่านเป็นทั้งผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็น ซี อี โอ ด้วย การที่ผู้ก่อตั้งยังนำทัพเองแบบเนี้ยก็สะท้อนถึงความมุ่งมั่นแล้วก็วิสัยทัศน์ระยะยาวที่ชัดเจน ในการผลักดันการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ
ครับผม ทีนี้มาดูเรื่องการเงินกันบ้าง ข้อมูลที่ได้มาบอกว่าฐานะการเงินแข็งแกร่งมาก
ใช่เลยค่ะ จุดเด่นคือ ASIAN มีเงินสดในมือเยอะมาก สภาพคล่องสูง และที่สำคัญคืออัตราส่วนหนี้สินต่อทุนหรือ ดี อี ratio ต่ำมาก ๆ อันนี้สะท้อนว่าบริษัทไม่ได้พึ่งเงินกู้เยอะ มีความมั่นคงสูงค่ะ
แข็งแกร่งจริงครับ แต่ก็แอบสงสัยนิดนึงนะครับว่าการมีหนี้น้อยมาก ๆ แบบนี้ มันอาจจะทำให้เอ่อโตช้ากว่าคู่แข่งที่เขากล้าใช้ leverage หรือกู้เงินมาขยายธุรกิจเยอะ ๆ หรือเปล่าครับ
อื
ก็เป็นข้อสังเกตที่ดีนะคะ ก็อาจจะมองในมุมนั้นได้ แต่ในอีกด้านหนึ่ง การที่เขามีสถานะการเงินที่แข็งแกร่งแบบนี้ มันก็หมายความว่า ASIAN มีความพร้อม มีทรัพยากรภายในตัวเองเพียงพอที่จะลงทุนในโครงการใหญ่ ๆ อย่างการขยายโรงงานอาหารสัตว์เลี้ยง หรือลงทุนสร้างแบรนด์ Monchou โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องภาระหนี้สินมากนัก ก็เป็นการเติบโตที่ค่อนข้างมั่นคงกว่าในระยะยาวค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันเป็นการเติบโตแบบระมัดระวัง แต่ว่ามั่นคง แล้วถ้ามองไปข้างหน้าล่ะครับ อะไรคือปัจจัยขับเคลื่อนสำคัญ ที่ทำให้เราเชื่อว่าธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงจะยังไปได้ดีต่อครับ
ปัจจัยใหญ่สุดเลยคงหนีไม่พ้น megatrend ที่เรียกว่า Pet Humanization นะคะ
Pet Humanization
ค่ะ คือปรากฏการณ์ที่คนทั่วโลกเลยนะ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเหมือนเป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัว ยอมทุ่มเทเงินเพื่ออาหารของใช้ การดูแลที่ดีขึ้นให้น้องๆอะค่ะ ตลาดนี้เติบโตเร็วมากจริง ๆ แล้ว ASIAN ในฐานะผู้ผลิตรายใหญ่ ก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีที่จะคว้าโอกาสนี้ไว้ค่ะ
ครับ นอกจากเทรนด์นี้แล้ว มีปัจจัยบวกอื่น ๆ จากตัวบริษัทเองอีกไหมครับ
ลูกค้า โอ อี เอ็ม แล้วก็แบรนด์ Monchou เองด้วย ซึ่งการสร้างแบรนด์ของตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้น ก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญนะคะ ที่จะช่วยเพิ่มอัตรากำไรในระยะยาวได้
ฟังดูมีแต่เรื่องดีๆ นะครับ แต่เหรียญมันก็มีสองด้านเสมอ ความเสี่ยงหรือความท้าทายล่ะครับ มีอะไรที่ต้องจับตาดูบ้าง
แน่นอนค่ะ ความเสี่ยงหลักๆ ก็ยังเป็นเรื่องเอ่อความผันผวนของต้นทุนวัตถุดิบ โดยเฉพาะราคากุ้งกับปลาทูน่า อันนี้กระทบกำไรโดยตรงเลย อีกเรื่องที่สำคัญมากๆ ก็คืออัตราแลกเปลี่ยนค่ะ เพราะว่ารายได้ส่วนใหญ่มาจากการส่งออก ค่าเงินบาทแข็งหรืออ่อนนี่มีผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญเลย
ครับ อันนี้เป็นความเสี่ยงของธุรกิจส่งออกทั่วไปเลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็สุดท้ายการแข่งขันในอุตสาหกรรมอาหารสัตว์เลี้ยงเองก็ดุเดือดมาก ทั้งจากผู้เล่นระดับโลก แล้วก็ผู้เล่นในประเทศที่แข็งแกร่งๆก็เยอะค่ะ
ครับผมสรุปแล้วกุญแจสำคัญของ ASIAN ในระยะข้างหน้า ก็คือการ transformation การเปลี่ยนผ่านไปสู่ธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงให้สำเร็จอย่างสมบูรณ์สินะครับ
ใช่เลยค่ะ ถ้ามองยาวๆนะคะ ความสำเร็จในการเพิ่มสัดส่วนแล้วก็รักษาการเติบโตของธุรกิจ Pet Food เนี่ย ควบคู่ไปกับการบริหารจัดการความเสี่ยงต่างๆ ที่เราคุยกันมา จะเป็นตัวตัดสินอนาคตของ ASIAN เลยค่ะ ถ้าทำได้ดีก็มีโอกาสเติบโตในตลาดโลกได้อีกมากเลย
โอเคครับ ชัดเจนมาก งั้นขอสรุปประเด็นสำคัญที่เราเจาะลึกกันวันนี้นะครับ ASIAN กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่จริง ๆ โดยมีอาหารสัตว์เลี้ยงเป็นหัวหอกขับเคลื่อนการเติบโต แทนที่ธุรกิจดั้งเดิมอย่างอาหารทะเลแช่แข็ง มีจุดเด่นคือฐานะการเงินที่แข็งแกร่งมากหนี้น้อยเงินสดเยอะ ได้ประโยชน์เต็ม ๆ จากเทรนด์ Pet Humanization แต่ก็ต้องเผชิญความท้าทายเรื่องต้นทุนวัตถุดิบ อัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็การแข่งขันที่สูงมากๆ กุญแจสำคัญที่สุดก็อยู่ที่การ transformation ให้สำเร็จ
ค่ะ มีประเด็นน่าคิดทิ้งท้ายให้ไปลองสำรวจกันต่ออีกนิดนะคะ คือในขณะที่ ASIAN พยายามสร้างแบรนด์ Monchou ของตัวเอง ควบคู่ไปกับการเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ให้แบรนด์อื่นหรือ โอ อี เอ็ม ลองพิจารณากันดูว่าการรับรู้ของผู้บริโภคนะคะ ที่มีต่ออาหารสัตว์เลี้ยงเกรดต่างๆ อย่างเช่นเกรดพรีเมียมเทียบกับเกรดมาตรฐานทั่วไป มันจะส่งผลต่อความสมดุลระหว่างกลยุทธ์การสร้างแบรนด์ กับการทำธุรกิจ โอ อี เอ็ม ในระยะยาวยังไง คือพอถึงจุดที่ตลาดมันเติบโตเต็มที่แล้ว การมีแค่แบรนด์เฉยๆ อาจจะไม่พอ แต่ประเภทของแบรนด์ แล้วก็ตำแหน่งในใจผู้บริโภคอาจจะสำคัญยิ่งกว่าเดิมก็ได้นะคะ อันนี้น่าคิดต่อค่ะ